แม่น้ำสำคัญในภาคเหนือของไทย หนึ่ง แม่น้ำปิง ต้นกำเนิดจากเทือกเขาแดนลาว ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ไหลผ่านลงไปทางใต้ ผ่านจังหวัดลำพูน แล้วไหลไปบรรจบกับแม่น้ำวังที่บ้านปากวัง จังหวัดตาก ความยาวจากต้นน้ำถึงนครสวรรค์ ซึ่งเป็นจุดรวมกับแม่น้ำสามสาย คือ วัง ยม และน่าน กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา มีความยาว หกร้อย กิโลเมตร สอง แม่น้ำวัง ต้นกำเนิดจากบริเวณทางตอนเหนือของน้ำตกวังแก้ว บนทิวเขาผีปั่นน้ำ ในเขตอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ไหลผ่านทางใต้ ผ่านจังหวัดตาก ไปรวมกับแม่น้ำปิง ที่บริเวณชายฝั่งเหนือ บ้านปากวัง จังหวัดตาก มีความยาวประมาณ สามร้อย กิโลเมตร สาม แม่น้ำยม ต้นกำเนิดจากดอยขุนยวมสอง ซึ่งอยู่ทิศใต้ของทิวเขาแดนลาว ในเขตอำเภอปง จังหวัดเชียงราย ไหลผ่านไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านจังหวัดแพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร ไปรวมกับแม่น้ำน่านที่บ้านเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ มีความยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สี่ แม่น้ำน่าน มีเขื่อนอเนกประสงค์สองแห่ง คือ เขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และเขื่อนนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก แม่น้ำน่าน ต้นกำเนิดจากทิวเขาหลวงพระบาง ด้านทิศตะวันตก จังหวัดน่าน ไหลไปทางทิศเหนือ แล้วไปหักลงทางใต้ ผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร แล้วไปรวมกับแม่น้ำยม ก่อนจะไปรวมกับแม่น้ำปิง และแม่น้ำวัง ที่ตำบลแควใหญ่ จังหวัดนครสวรรค์ มีความยาวประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร